สวัสดีครับ คลิปนี้เรามา test ตัว VOLVO นะฮะ E010 นะฮะตัวนี้ครับ นี่มา test ให้ดูเลยนะ นี่คือลูกค้าส่งมาซ่อม นะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะในการ test ตักทรายนิดนึงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมตัวระบบเซอร์โว แต่ว่าผมอยากให้ดูตอนที่มันวิ่งนะครับ นะทรายแบบนี้ก็คือวิ่งฉิวเลยนะ มันสามารถวิ่งช้าได้นะครับ วิ่งช้าๆได้แล้วก็วิ่งเร็วได้นะครับ นะอยากให้ดูว่ากำลังขุดหรือว่าอะไรเป็นลักษณะแบบไหน นี่ฮะ นี่คือแมคโครระบบเซอร์โวนะฮะที่การเล่นเนี่ยมันก็ดูว่า รวดเร็วนะครับ คล้ายๆกับตัว ไฮดรอลิกเลย นี่ครับเดี๋ยวจะขุดให้ดูนะฮะ สเกลที่เขาเรียกกันนะครับนี่คือ1:14นะครับสเกลจากโรงงาน นี่ เป็น VOLVO E010 เดี๋ยวผมเล่นแบบเร็วๆเลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็เล่นแบบช้าได้นะครับ นี่ฮะ ลักษณะนี้ ช้าเร็วตามมือได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ตักทรายเนี่ยเต็มๆนะครับ เนี่ยเวลาเล่นเราก็จะมีรีโมทแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็นี่ขึ้นนี่ลง นี่ฮะนี่บุ้งกี นี่บุ้งกี นี่ฮะ คนที่ไม่เคยเล่นนะครับจับรีโมทไม่เกิน3 นาทีครับเล่นเป็น นี่ขึ้นนี่ลง อันนี้หมุน หมุนเอวลักษณะนี้ นะฮะถ้าเราตักฝั่งนี้ ลง ตักบุ้งกีปึ้ง ขนาดนี้ แล้วก็เทมาฝั่งนี้ นี่นะครับเล่นสนุกครับไปเล่นตักทรายทะลงทรายทะเลหรือว่าตักดินนะครับที่ไม่แข็งมากเกินไปอ่ะนะตักได้ครับ นี่นะแป๊บเดียว แล้วก็กำลังเนี่ยผมว่าถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้ครับ แล้วอนาคตนะถ้าเบื่อระบบเซอร์โวนะตัวนี้ก็สามารถที่จะอัพเป็นระบบไฮดรอลิกได้เหมือนกัน นี่ฮะอัพระบบไฮดรอลิกได้ นี่ฮะ ขับเพลินๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ กำลังเนี่ยไม่มีงองแงไม่มีดังแก๊กแก๊กแก๊กอะไรนะฮะ เล่นเพลินนะแล้วก็เวลาเดินนะฮะ เดินลงหลุมก็ได้ ฮะขึ้นได้หมดครับ กำลังดีอ่ะอันนี้ฮะกำลังแท็กเหล็กช่วงล่างเหล็ก body เป็นเหล็กด้วยนะครับ ซิ่งด้วยอ่ะใช้คำว่าซิ่งได้อ่ะเร็วมากคันนี้ครับ นี่ฮะ ขุดเป็นบ่อได้เลย นี่ฮะเอาไปเล่นแก้เบื่อได้เลยนะครับ ลงทุนทีเดียวจบนะครับคันนี้ นี่ทีเดียวจบ นี่ปึ๊บ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม Opto Toys ได้เลยนะฮะสำหรับตัว VOLVO E010 ตัวนี้ นี่ฮะระบบการเล่นนะฮะ โคตรทนอ่ะ <laughs> แล้วก็มันสามารถที่ปรับค่าได้เยอะเลยนะสลับซ้ายสลับขวานะฮะในการเดินนะฮะตั้ง limit แล้วมีระบบไฟนะฮะ เหลืออย่างเดียวคือชุดระบบเสียงเครื่องยนต์แค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าบางคนก็ชอบมีเสียงบางคนก็ ไม่อยากจะมีเสียงนะครับแต่ถามว่าจะใส่ชุดเสียงก็สามารถที่จะใส่ได้เป็น option เพิ่มเติมนะครับเพิ่มอีกประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับสำหรับชุดเสียง นะฮะก็ต้องรุ่นของเขานะฮะเนี่ยแป๊บเดียวตักได้เป็นกองแล้วนะฮะ แบตชาร์จครั้งหนึ่งนะเล่นได้เป็นชั่วโมงนะฮะ เล่นได้นานด้วยนะสำหรับตัว VOLVO ตัวนี้ แบตของเขาคือ 7.4 โวลต์นะฮะ 3,000 มิลลิแอมหรือว่าซื้อแบตสำรองไปก็ได้นะเพิ่มก้อนละ650 บาทนะครับ สำหรับแบตสำรอง นี่ฮะโอ้โหดูการตัก นี่ผมนั่งเล่นอยู่ก็เพลินเลยเนี่ย ขุดเป็นบ่อแล้วโอ้โห นี่นะฮะโอเคนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยแมคโคร บ๊ายบาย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 โอเคครับ